นี่เราอ่ะแหมไปถึงจิ๋มช้างเลยนะนิสัย
พี่ใจเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะพี่ไปที่พักไปกินข้าวด้วยกัน
บินนะคะ กดหนึ่งอยากให้ไลฟ์ต่อ กดหนึ่งอีกก็อยากให้ไลฟ์ต่อกดหนึ่งอีกอยากให้ไลฟ์ต่อ ว่าจะไปธุระที่โรบินสัน กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งยังไม่ไปแล้วยังไม่ไปนะคะกดหนึ่งนะคะอยากให้ไลฟ์ต่อกดหนึ่งค่ะกดหนึ่ง ค่ะอยากให้ไลฟ์ต่อกดหนึ่งค่ะ
พี่เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะ กินข้าว
เดี๋ยวจำเลยว่า ลูกไหน
ใช่
ประกาศ
พี่ไทยขออีกรูปเลยไหม
ถ่ายข้างบนฮะเดี๋ยวถ่ายข้างบน
ทีมงานทั้งหมดด้วยค่ะ
เราสามารถได้ดูแลผู้ที่ถูกทอดทิ้ง
ผู้ป่วยติดเตียงที่มีญาติพี่น้อง
ค่ะ
ครับเป็นการสร้างบ้านหลังที่สอง
ค่ะ
หลังที่สองนี้ก็ใช้เงินงบประมาณประมาณ20 กว่าล้าน
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมี การฟอกไตให้ฟรีด้วยนะครับของประชาชนทั่วไป
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการแรกเนี่ยผมไม่ได้บังคับบริจาคอะไรผม ทำด้วยใจผมล้วนๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้มันเป็น20 เตียงตอนนี้เริ่มแออัดแล้วมันไม่พอ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็เลยทำโครงการที่2ขึ้นมา
ค่ะ
70 เตียงตอนนี้
ค่ะ
ขยายใหญ่นะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะให้พี่น้องประชาชนทั่วไปหรือพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่สุรินทร์เนาะเชิญชวนชาวสุรินทร์ว่าเพจอะไรคะที่จำชื่อเพจได้ไหม
สุรินทร์ก็อยากจะเชิญชวน เพจก็คือเพจของโครงการนะครับโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้ง
ค่ะ
ขอวิ่งเพื่อสุดท้ายเพจอันนี้คือหลักเพจหลักครับ
ค่ะ
ก็จะมี TikTok ของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มีหน้าแฟนเพจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เข้าไปชมได้เลยพร้อมที่บริจาคได้เลยจะมีเลขที่บัญชีขึ้นให้นะครับยังไงก็ช่วยกันนะครับเพื่อพี่น้อง
อ่า ค่ะ
พวกเราจะเนี่ยดูแลกัน
ผู้ที่มีสิทธิ์จะไปอยู่บ้านหลังนี้ขออนุญาตทราบว่าเขาใครที่จะมีสิทธิ์จะไปอยู่ได้คะ
เขาไม่ใช่ญาติเราเขาไม่ใช่ญาติผมไม่ใช่ใครทั้งนั้นแต่คนที่ทอดทิ้งนะครับจะอยู่ที่สุรินทร์ก็ได้จะอยู่ที่เชียงใหม่แม่แตงก็ได้อยู่ที่ภาคใต้อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเขาจะแจ้งเรามาเราก็จะไปรับเขามาเราไปดูเลยว่า
โอเค อ๋อ อ๋อ
เขาต้องไม่มีญาติพี่น้องจะไม่ต้องมีลูกหลานอะไรแล้วแต่เขาอยู่ตัวคนเดียวโดยไม่มีใครดูแลอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปรับเขามาอยู่ด้วยนะครับ
โอ้
เขาจะได้มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาเป็นเรียกว่าสุขสุดท้ายของบ้านหลังนี้ครับผม
พอจำเส้นทางคร่าวๆว่าจะวิ่งในสุรินทร์นี้หลังจากพรุ่งนี้ไปปราสาทเมืองธมจะมีผ่านตรงไหนบ้างชาวสุรินทร์จะได้ไปให้กำลังใจก็ถามว่าผ่านแมงบุญมหิตี้
ไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านพรุ่งนี้เราจะเข้าไปทาง
ไม่ผ่าน เราไปปราสาทตาเมืองธมเลยเนาะ
ใช่พรุ่งนี้เราจะไปปราสาทตะเมินทมเลย
อ่า แล้ว
พรุ่งนี้หยุด1วันครับ
พรุ่งนี้หยุด1 วันเนาะแล้วมีเส้นทางไหนที่ชาวสุรินทร์ต่างอำเภอจะได้ต้อนรับ
ไปเริ่มอีกทีวันที่ 12 นะครับ
ที่พอจำได้ไหม
น่าจะเป็นเส้นทางของสีขอกับสองท่านะครับ
ใช่ครับ
ขอสีไปใช่ครับ
สีขอเนาะผ่านสีขอเนาะ
เช้าวันที่12เช้าวันที่12จะไปเริ่มที่ศูนย์ MG นะครับ9โมงประมาณ 9:30 นที่ศูนย์ MG
โอเคค่ะเดี๋ยวแอดมินจะรายงานเองไม่มีข้อมูลนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านร่วมสนับสนุนได้ทีหลังนะคะพี่บัวขาวเชิญชวนคนสุรินทร์นิดนึง
สุรินทร์ครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเราก็มีกิจกรรมมูลนิธิที่แบบว่า โครงการที่ ให้กับเขาเรียกว่าให้กับ ประเทศชาติเลยก็ว่าได้นะโครงการที่บ้านสุขสุดท้ายก็เป็น โครงการของ พี่ไทย กับพี่บินของเราเนี่ยครับที่ทำโครงการเพื่อสังคมเพื่อ คนญาติพี่น้องที่แบบไม่มีลูกหลานที่ดูแลจริงๆนะครับเขามีจุดที่ลอยที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมาจริงๆเพื่อสังคมจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เงินทุกบาททุกตังค์จะไปสร้าง ฐานนะครับที่พักให้กับคน
เชิญชวนชาวสุรินทร์บริจาคหน่อย
จากไหนก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ บริจาคคนละนิดคนละหน่อยให้กับ
ผ่าน
โครงการประชาสัมพันธ์เพจของบ้านสุขศึกษาได้เลย
สโลงภาพตรงไหน ผ่านสโลงภาพตรงไหนคะถ้าจะไป
ผ่านตรงทราบ เส้นทางหลักเลยเส้นทางเราผ่านการเข้าสีขอสรงภาพทะลุอุทุมพรเข้าสีเกียรติได้เลย
ทางหลัก ให้เตรียมเงินบริจาคได้เลย
ครับคนละ
แล้วถ้าเขาอยากได้เสื้อ400ระหว่างทางทำยังไง
ก็เราทางที่จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีเชื่อนะครับจำหน่าย
พร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็น
ถ้าทุกคน
ครับทุกคน
ไปเดินตาม
นั่นได้
วันไหน
เพราะไม่แน่ครับต้องดูระยะทาง
รวมให้แล้วนะคะ รู้แล้วค่ะ
เล็กเดียว
เฮ้ยคนนี้พูดจิ๋มช้างอยู่
<laughs> โอ้นี่ไง เป็นจิ๋มช้างใช่ไหม <laughs> คนนี้ไงที่ชอบดูจิ๋มช้าง <laughs> คนนี้ครับชอบถ่ายจิ๋มช้างคนนี้เล่ย
นี พอเวลาได้พูดเต็มเลยนะ โอ้ เวลาพูดเต็มเลยนะไอ้เพชรอีกคนนะไอ้เพชรอีกคนนะ
สวยจังเลยครับทุกคน
ถอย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 
ถอยถอยถอย
สวยสวยภาพนี้1 2 3
ไม่เป็นไรครับ มานี่ อ่ะ
เรียกเป็นเด็กเลยนะ โจ โจลูกพี่เรียก มา นี่เล่น รถทำไหม โจเร็วเล่น รถชนเด้อ ไปโพงหลังเศร้า โจแล้ว
ปัง ไปนั่งเลยลูกไปนั่งเลยลูกไปนั่งเลยลูกมา มานี่คนสวยมานี่เลย เออคนสวย คนสวยเนี่ยคนสวยมาทันเวลาเลยเนาะ คนสวยมาทันเวลาไหมคะมาทันเวลาเลยเนาะ ใช่ ดูนี่ไงดูนี่เดี๋ยวลุงให้ดูลุงให้ดู นี่ไงเนี่ยคนสวยเดี๋ยวดูคนสวยนะเดี๋ยวลุงโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงเปิดรูปคนสวยก่อน นี่ดูนี่คนสวยอยู่ตรงไหนนะ คนสวยอยู่ตรงไหนนะ ขยายเลยขยายเลย ขยายเลยคนสวยอยู่ตรงไหนนะหาเจอไหม
ก็
นี่ไง
รายการนิวหนวดอะช่อง 7อะ
นี่ไง
อยากเอา
ดูดิโอ
พี่บัวไปถ่ายรายการ
้ยใช่ไหมคะใช่ไหมคะคนนี้ใครนะชื่ออะไรนะ
เนี่ย เดี๋ยวเอาเบอร์เขาให้
เกส รทำมือสองนิ้วด้วยใช่ไหมคะ เกสรทำมือสองนิ้วด้วยได้ไงล่ะ หิวข้าวแล้ว เกสรหิวข้าวแล้ว เกสรหิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ เกสรหิวข้าวใช่ไหมคะ นั่นแหละพี่นกขึ้นไปข้างบนเลย นี่พี่นกมาทีหลังได้รูปแบบ มาทีหลังได้รูปแบบเท่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ ดูมุมนี้ดิ ดูมุมนี้เป็นไงโอ้โห ที่มาทีหลังไงไล่มุมนี้เลยอ่ะ
ให้ด้วยยังไม่มีรูปไง ขอบคุณค่ะยอด
เขาหิวข้าว
ทำไมไม่กลับกับบอยบอยก็กลับกรุงเทพ บอยกลับกรุงเทพ จะให้เซ็นเหรอให้ยอดถ่าย
ให้ถ่ายกับพี่ท็อปสองคนได้พี่นกถ่ายหน่อยพี่นกถ่ายหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่าย
เดี๋ยวนะเอามุมยังไงถึงจะสวย เห็น
ใครเป็น FC ค่ะใครเป็น FC กด2เลยค่ะแล้วกำลังจะเป็น FC กดไลค์กดติดตามเพจให้หน่อยค่ะ
ไหว เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่
อย่าลืมเล่าที่
เอาขอใหม่ครับพี่
เดี๋ยวนะคะ
พี่เราครับพี่ครับเดี๋ยวขอยืนรูปหนึ่งครับผมจะได้ background นี้ ยืนสองคนนะครับ ยืนสองคนนะเขานิ่งมากเลยนี่เลยครับอันนี้เลยครับ นี่ครับยืนนี้สวยเลยครับ ตาย แบบนี้สวย
ช้างอ่ะ
ไม่เห็นจิ๋มช้างตายมุมนี้
โอ้ย แสงเลย ใครจะไปได้เหลี่ยมช้างไม่ใช่
ขอสามคนได้ขอสามคนได้ไหม
เดินแพนมันก็ออกแล้ว
ได้ครับ ตายไปเดินดูจิ๋มช้างอยู่
เนี่ยเห็นไหม นี่
ตาย
ยอด
แล้วครับ เดินจ่ายจิ๋มช้างเลย
เนี่ยแหละ ยอดนี่แหละวันนี้แหละ
ฟาโลมาพรุ่งนี้
นิสัยคนนี่เอานิสัยไม่ดี
ดูจิ๋มช้างใช่ไหม
อันนี้ แล้วก็ช่างงูอยู่ด้วยเราอ่ะ
ไหน
มีใครหัวเราะบ้างไหมฮะ
มาดูเสื้อค่ะขยายเสื้อหน่อยเอามันเร็วขยายเสื้อ
ไม่มี
คุณผู้ชมเสื้อนะคะเป็นไซส์ตั้งแต่ไซส์อะไรคะ
ไม่มี ไม่ม
S M L นะคะตัวนี้เป็นเบอร์อะไร
ี
นี่ค่ะเป็นพี่บินนะคะเอาคุณชายชื่อว่าพี่บินคนไหนเอาคนไหนนี่หนึ่งกับสองพี่บินคนไหนอ่ะทายซิเอา พี่บินคนที่นี่ค่ะที่มีเคราพี่ไทยเป็นคนนี้ค่ะแล้วก็วิ่งจริงๆด้วยนะคะ
นะ มีคนไปเติมน้องหมาเปลี่ยนนายอยู่ตรงกลางแล้ว
เอาจริงเหรอ
<laughs> มีคนไปว่านี่ลายเซ็นของแท้อ๋อก็นี่เพจ
เข้าไปที่เพจนี้นะคะ
เพจนี้เลยครับ
อยากร่วมบริจาคคนบินนะคะ
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งบ้านสุขสุดท้ายครับ
อยากจะอยู่แบบลายเซ็นก็คืออำเภอศรีขอรภูมิอีสานสำโรงราบนะคะก็
เชิญชวน
รอเส้นทางเดี๋ยวแอดมินจะบอกเส้นทางถ้ามีคนติดตามเพจนะคะแอดมินจะถ่ายทำว่าผ่านเส้นทางอะไรนะคะที่เข้าไปที่เพจสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
นคร45ครับ สองเพจนะผมสลับกันครึ่งวันครึ่งวันเช้าใช้เทวดาเดินดินครึ่งวันบ่ายใช้นคร45 NAKON 45ครับกดเลยจะได้เจอ NAKON 45 NAKON 4นั่นแหละขึ้นแล้วข้างบนครับนั่นแหละครับ กดติดตามเลยครับกดติดตามเลยเนาะ ไหนดูที่มีไหมมีไหมกดติดตามไว้เลยครับ แชร์ไลน์นี้เลยแชร์ไลน์นี้เลย เลื่อนไปอีกเลื่อนอีกนิดนึงเลื่อนอีกนิดนึงเลื่อนอีกนิดนึง เอา นั่นไงแชร์เลยครับแชร์เลยครับแชร์ไปที่หน้าเฟซเลยครับ แชร์ที่หน้าเฟซเลย นั่นเลยครับจะได้ติดตามกันนะขอบคุณนะครับ คนสุรินทร์หรือเปล่าครับเป็นคนสุรินทร์ไหมครับ คนที่ไหนครับ อ๋ออยู่กับพี่ บัวขาวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปอะไรต่างๆลงด้วยของพี่บัวนะ อะไรอยู่กับพี่บัวไม่ใช่คนสุรินทร์ได้ยังไง <laughs> คือพี่บัวขาวไม่คนสุรินทร์ได้ยังไง นะ เปล่าครับ น้องหิวเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวตามไปกินข้าวด้วยกันที่พัก เดี๋ยวตามไปที่พักไปกินข้าวด้วยกันที่นะครับ หิวข้าวแล้วเนี่ยหิวข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ หิวข้าวแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้บ่นหิวข้าวแล้วบอก หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว ข้าวขาหมูใช่ไหมเอาข้าวขาหมูไหมคะ อุ้ย เราจะไปเซเว่นกันนี่ใช่ไหมเดี๋ยวใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นใช่ไหม
ทำไมล่ะ
<laughs> อ่า โอ้
เอาทำไม เอาใหม่เริ่ม เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
มาลงนี้เสร็จแล้วมันอย่างนี้มันต้องมีเขา อย่างนี้เลย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันใช่ไหมคะเราจะไปเซเว่นกันเนาะเราจะต้องไป
หลอกเด็กไปเซเว่นอีก
นี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะไปเซเว่น เอาอะไรไหมคะ
เอาไหม
มองแล้วมองเซเว่นแล้วมองเซเว่นแล้ว
เซเว่นอยู่ตรงนี้
มองเซเว่นแล้ว
น้องหมอ
ศาลพระกรรมศาลพระกรรม ศาลพระกรรม
สักครู่เดี๋ยว
นะครับ ตรงนี้เป็นศาลประกำเมืองนะครับ อยู่ด้านข้างโรงเรียนอนุสาวรีย์ นะครับสวยไหมครับ สวยไหม นะครับเราเห็นความงดงาม ใครมาที่นี่นะครับก็จะหลงไหล บริจาคไปแล้วตอนนี้อยู่ในเส้นทางไหมครับอยากได้เสื้ออยู่ในเส้นทางไหมครับ ถ้าอยู่ในเส้นทางเนี่ยดักรอพวกเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเส้นทางรอออนไลน์ครับที่บินกำลังจะจัดการออนไลน์แต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับนะ ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนให้ตอนนี้กำลังเคลียร์ วันนี้เรายังพักกันที่เดิมนะครับโรงแรมเดิม ชื่อโรงแรมอะไรนะผมจำไม่ได้ละ ก็ยังอยู่ที่เดิมอีก3 วันนะครับเราอยู่ที่สุรินทร์ทั้งหมด4 วันเมื่อคืนคืนหนึ่งแล้วก็มีคนดูแล เรา
เพิ่มเติมจากนครเขต4ว10แล้วก็ว10 รับวสุน ตำรวจโทธโนศักดิ์มีวสุนเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตทั้ง3รายนำวิภาครพภูมิพล